ประโยคสุดท้ายที่ก่อนวาง
เออ
คุยอะไรกัน
บอกว่ายังไง
Good night baby นี่ แต่ 100%ที่เขาจะแบบว่าสมมติเธอเป็นแฟนกันนะ
เออ อ่า
โอเคจ้าอะไรเงี้ยยังไม่มั่นใจ
อ่า อ่าอ๋
นิกกี้นิกกี้เดี๋ยว
กลัวเขา
อ
ตะกึกตะกักนะผมจีบอะผมก็พาไปกินชีวิตผมอยู่ร้านลาบร้านส้มตำอะถ้าผมจีบหญิงผมพาไปกินโอมากาเสะผมสร้างภาพแล้วนะ
อ่า อ่า
ผมก็พาเขาไปกินลาบกินส้มตำเหมือนที่
ไหม
คิดว่าน่ารัก สิ่งที่ผมคิดนะ
เออ เขาเป็นแฟนไหม
คิดว่าน่ารักยังไม่ใช่แฟนคือไม่รีบ
อ่า
ผมก็ไม่รีบเขาก็ไม่รีบให้เขาทำงานก่อนเพราะว่าเขางานเยอะ
เออ เออ
แต่ก็จีบเขาแหละ
ก็จีบเขา
เอ้ย
จีบมาตลอดจีบเรื่อยๆชวนเขากินข้าว
พี่กี้หอวังว่านิ๊กกี้มีแฟนแล้วเมื่อกี้แฟนสวยด้วย
ยังเลยพี่
แฟนสวยแฟนสวย
อ้าว
ยังเลย
โป๊แตก
ยังไม่มีเลยถ้าเป็นแฟนผมบอกเลย
อ้าว เออ
เพราะเป็นแฟนมันต้องมีการขอถูกป่ะ
อ่า
พี่แจ๊กกะลีนนี่แฟนผมในเก๊การก้าวเนี่ยอยู่นี่ นี่
ไปเรื่อยอีกแล้ว
เจ๊บอกไม่เอาอ่ะ
กลับมาก่อนกลับมากลับมา
ที่รัก ที่รักมานี่เร็ว
กลับมาก่อนกลับ
กลับมากลับมา
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาด่าอีก
มา
อ่ะ
นี่ไปเรื่อยเจ้าชู้
ด้วยอ่ะ
อ่ะแล้ว
อีกแล้ว
ก่อน
ตอนที่มีในโอโมเอ็มวีหอมแก้มกัน
ครับ
เรายังไงเราเขินไหมเราเขิน
ไอ้นั่นพี่ซีรีส์ครับเรื่องบ้านสาวโสดครับ
อ่าเราเขินไหม เออ
เราเขินไหมนั่นน่ะ
ตอนแรกผมไม่ได้หอมแก้มพี่แต่ว่าพี่ติ๊ก ผู้กำกับอ่ะเขาบอกว่าให้หอมแก้มเลย
ค่ะ เออ
ปล่อยเลยนิ๊กกี้
อะไรครับ เราก็ดีใจมากครับเพราะว่าผมอะถ่ายซีรีส์มาเกือบ10 ปีนะไม่เคยได้โดนตัวผู้หญิง
เออ อ่า
ไม่เคยให้ใครโดนตัวผู้หญิงเลยนี่คือเรื่องแรกที่ได้โดนตัวผู้หญิงครับ
เป็นเพราะพี่ติ๊กเขารู้หรือเปล่าว่าเราชอบก้อยเขาก็เลยเพิ่มบท
ขอบคุณพี่ติ๊กมากครับ ใช่ครับเขาก็เพิ่มบทให้ใช่เรื่องจริงนะเขาเพิ่มบทให้เมื่อก่อนผมนิดเดียวเองมาตอนละนิดตอนละหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ตอนหลังเนี่ยเขาเพิ่มให้
อ่า
ดีเลยขอบคุณมากครับ
เขินไหมเวลาเขาเพิ่มบทให้เราแบบ
ดีใจพี่ดีใจได้ตังค์เพิ่มไง
ไม่แต่ตอนถ่ายเขินไหม
เขินก็หอมแก้มมันต้องเขินนะ
เออ
หอมแก้ม แต่จมูกเข้าที่ขึ้นเยอะ
อีกแล้ว
ตอนนี้ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น
เออ
ก็คือผมก็จีบเขาแต่ว่าถ้าผมขอเขาเป็นแฟนเดี๋ยวผมบอก
อ่า
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟน
มันติดอะไรอยู่ที่เราแบบ
แล้วทำไมเราไม่ขอ
ทำไมไม่
มัน
ทำไมไม่
ขอ
ติดอะไรถึงไม่ขอ
ให้เวลาเขาก่อนไม่อยากรีบเอาความจริงคือไม่อยากรีบไม่อยากแป้ว
อ่า
ไม่อยากแป้วกลัวแบบว่าเขายังไม่เต็มใจ
เออ
100% แล้วเราขอเขาอะเขาอึดอัด
เออ อ่า
รอเรามั่นใจว่าเขา 100% ก่อนดีกว่าเราค่อยขอ
มันอยู่ในช่วง ที่เราทำคะแนนเหรอตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆ
เออ
พี่เอสมายืนนี่มา
<laughs> แสดงว่าเรากลัวว่าถ้าเราขอแล้วเกิด
คือเอาความจริงผมไม่ยังไม่รู้เพราะว่าเวลาเขาพูดออกสื่อเขาก็ไม่ได้ว่าแบบว่าผมว่าเต็ม
ไม่ตกลงทำไงวะ
100% ไง
เออ
ใช่ไหมล่ะยังไม่ได้ฟันธงอะไรเงี้ยผมก็ยังผมตัวเองผมเองผมก็ยังไม่มั่นใจ 100% ว่าเขา
ทำไมไม่มั่นใจตัวเอง
ก็คือคุยมีกินข้าวพี่คุยมีกินข้าวแต่บางทีคนคุยคนกินข้าวเนี่ยยังไม่ได้ชอบเรา 100% นะ
อ๋อ
ถูกไหม
แล้วเราไม่มั่นใจตัวเราเลย
เราไม่มั่นใจในตัวเขาแต่
เรา
เหรอว่า
ต้อง
เรามั่นใจในตัวเองแล้ว
รอแบบ 100% ก่อนคือเราชอบเขาเรามั่นใจอยู่แล้วแต่ 100% ที่เขาจะแบบว่าสมมติเธอเป็นแฟนกันนะ
เออ อ่า
โอเคจ้าอะไรเงี้ยยังไม่มั่นใจ
อ่า อ่าอ๋
นิกกี้นิกกี้เดี๋ยว
กลัวเขา
อ
ตะกึกตะกักนะ
นิดนึงที่เราคุยกับเขาว่าเราไม่มีเคมีออกมาเลยเลยว่าความรู้สึกว่าเอ้ย
มีเคมี
เขาชอบเราแหละอะไรเงี้ย
ก็มีใจผมว่าเขามีใจ ถ้ามีใจ ถ้ามีใจอะมี ถ้ามีใจเรามีอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วเรามี
คนเดียวนะ
คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวคนด่าผมอีกมีเขาคนเดียวแต่ว่า
สงสารก้อย
ครับ
สงสารก้อย
เนี่ยพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยพอพี่มานี่ก่อนพอพี่บอกว่าสงสารก้อย
เออ
เอ้ารถดิพอพี่บอกว่า สงสารก้อยแล้วพอพี่ไปพาดหัวข่าวปุ๊บเอาแล้ว Facebook มาด่าผมอีกแล้ว
ไม่ต้องสงสารก้อย
สงสารไหม
สงสารนิ๊กกี้แทน
จริงๆตอนนี้เราคิดไหมว่าเขาเริ่มมีใจกับเราแล้ว
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้ว
ผมว่าดีขึ้น
เขาโทรมาหาเราบ่อยแค่ไหน
ดีขึ้นคุยกันเกือบทุกวันครับ
วิธีการคุยกันยังไงผ่าน FaceTime หรือยังไงนิ๊กกี้
ถ้าก่อนนอนมี FaceTime มั่ง แต่ถ้ากลางวันไม่ได้คุยเพราะเขาทำงาน วันนี้เขาทำงานแต่ถ้าเกิดว่างๆก็มีไปกินส้มตำกินลาบกินอะไรอย่างนี้
ก่อนนอน
ครับคือผมไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรพี่ผมก็เป็นตัวผมเลยคือเวลาผมจีบอะผมก็พาไปกินชีวิตผมผมอยู่ร้านลาบร้านส้มตำอะถ้าผมจีบหญิงผมพาไปกินโอมากาเสะผมสร้างภาพแล้วนะผมก็พาเขาไปกินลาบกินส้มตำเขาโอเคแสดงว่าเขา
เวลาก่อนนอน
FaceTime ก่อนนอนคำ ประโยคสุดท้ายที่ก่อนวางคุยอะไรกัน
บอกว่ายังไง
Good night baby นี่
baby แล้วเหรอ
ล้อเล่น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 
แล้ว
ล้อเล่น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 
แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ baby แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วก้อยว่าไงแล้วก้อยตอบกลับว่าไง
ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ยาวยาวยาว อันนี้เพิ่มยอดวิวให้พวกพี่เฉยๆไม่มีอะไร
ก้อยตอบกลับว่าอะไรคุณได้ baby แล้วไงก้อยวางเลย
จำไม่ได้จำไม่ได้
แทนตัวกันว่าไงเวลาคุยกันนิ๊กกี้
ไม่พี่กับหนูอะไรเงี้ยเพราะเขาเด็กกว่าเขาเด็กกว่าผมไง
มีไหมแบบเราส่งสติ๊กเกอร์หัวใจไปแล้วแบบเขาส่งอะไรกลับมาอย่างเงี้ยมีปะ
โอ้จำไม่ได้เปิดให้ดูไหมล่ะ
เอา
แต่มือถือไม่อยู่มือถือไม่อยู่ มือถือไม่อยู่ไม่มี
แล้วเหมือนมีอยู่เทปหนึ่งที่ก้อยโทรเข้ามากลางรายการเรา
อ๋ออันนั้นคือความจริงคือผมมาโทรไปหาเขาก่อน ผมโทรไปหาเขาก่อนแล้วเขาอะโทรมาหาผมพอดีตอนถ่ายรายการกับเอสเธอร์ แค่นั้นเลยครับแต่ผมโทรไปหาเขาก่อน
เขามีอาการหึงหวงไหม
เขาไม่หึงหวงเขาน่ารักมากพี่เขาไม่หึงหวงเลยแล้วเขาก็ปล่อยให้ผมไปเที่ยวนะสมมติผมงานเยอะหลังๆผมงานเยอะผมไม่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรเงี้ยเขายังมีถามผมเลยว่าไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไหมไปเจอเพื่อนบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่เราเกรงใจเขาเอง เราเกรงใจเขาเองเราก็เลยไม่ไปดีกว่ากลัวไปแล้วหลุดก็เลยไม่ไปดีกว่า
แสดงว่าเรามีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ กลัวถ้าเกิดเริ่มกินแล้วกึ่มๆแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวว่าก่อนไปไหนมาไหนต้องมีการขออนุญาต
ก็บอกครับพี่ไม่ขออนุญาตใช่ครับบอกเขาครับ
ไปผับแล้ว
ใช่ครับ
คุยกันทุกวันนี้เพราะว่าคุณติดเงินเขาจริงไหมคะ
อะไรนะครับติดเงินค่าตัวมาออกยูทูบผมไม่ได้ให้ครับ ล้อเล่นครับไม่ติดครับ ไม่ติดครับพี่ ใช่ครับ
อ่ะปลายปีนี้จะขอเขาเป็นแฟนไหม
ยัง
ปีใหม่
ปีใหม่ เขาดาวชวนไปเขาดาว
เหรอยังเลยยัง มันไอไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมตัวพี่ไอของพวกนี้มันต้องใช้ feel มันต้องใช้ feel นะตอนนั้นอะไรเงี้ยเตรียมไม่ได้
jingle bell jingle bell
เตรียมไม่ได้เดี๋ยวติดอ่างไม่ได้ ต้องใช้ feel ถ้าอยากขอเดี๋ยวขอแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเตรียมไม่ได้เดี๋ยวติดอ่างไม่ได้
ร้านลาบเหรอร้านลาบ
ร้านลาบแต่พาไปกินบ่อยครับพาไปกินร้านลาบ
ติดแล้วนะ
พาไปกินร้านลาบบ่อยครับกินร้านลาบกินส้มตำกินอะไรเงี้ย
ไปถ่ายคลิปกับแม่เขาด้วย
ใช่ครับไปกินกับแม่เขาครับ ใช่ครับ อันนั้นลูกค้าครีมครับ
แม่เขาฝากลูกไหม
แม่เขาก็น่ารักครับตอนเขาเจอผมใหม่ๆเขาก็ยังเก่งๆครับเพราะว่าเขาก็ไปอ่านข่าวเยอะครับ ไปอ่านข่าวที่เวลาแบบเขาก็เหมือนชาวบ้านนะพี่ที่เขามาดูอะไรเงี้ยแล้วบางคนเขาก็คอยตามไงเพราะคนด่าผมเยอะไงในเฟซไงแม่เขาก็อ่านเยอะเขาก็คอยตามตอนเจอแรกๆเขาก็ยังเก่งๆครับแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วครับ
ตอนนี้แม่ถามมาว่าจีบลูกสาวแม่เปล่า
เขาเคยถามไปแล้วครับผมก็บอกเขาว่าผมจีบลูกแม่ครับแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าก้อยโตแล้วให้ก้อยคิดเองครับ
อ่ะสรุปสิเราวันนี้เราเขียนข่าวอะไรได้บ้าง
พาดหัวหน่อย
ที่สัมภาษณ์มาทั้งหมดเมื่อกี้
พาดหัวหน่อย
บ้างไปถึงไหนแล้วอะไรเรื่องเข้านอน
ได้ครับสรุปคือนิ๊กกี้คนดีมาก ที่ผ่านมา เสียคนเพราะป๋องกพล ทำทุกอย่างเพื่อแม่นี่ ใช่
ก้อยเข้านอน good night baby
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้น insert ก็เดี๋ยวออกจากไมค์
ได้
อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น insert ยืนมองกล้อง
โอเคโอเค ผมไม่ได้มองกล้องเลยพี่
เอาตรงไหน on ได้ก่อน
นิ๊กกี้ก็นี่นะหนึ่งสอง
นิ๊กกี้หล่อมากนิ๊กกี้หล่อมากมองกล้องยิ้มยิ้ม
ทำผมตรงนี้เข้า
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เข้าไหมผมตรงนี้เข้าไหม
เอาทำมองกล้องก่อน
ทำทรงเกาหลีได้ไหม
มองกล้อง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 
ได้ยัง
ถ่ายแล้ว10 ลูกตาไม่มองกล้องเลย
ได้ อ๋อได้ครับพี่
ตามองกล้องตาไหนส่งให้ด้วย
แต่ผมโพสอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเปลี่ยนท่านะ
พี่หนุ่มมันน่าจะได้หลายรูปนะ
นิ๊กกี้
ไม่ได้ไม่บอกกล้อง
เดี๋ยวสิ
อ๋อนี่
เอา อารัชวินอยู่นี่ อารัชพรอยู่นี่ค่ะมานี่ค่ะ
ครับ
มีอะไรจะใส่
พี่เกดเหรอ ได้
อ่ะพี่นิ๊กกี้ตรงนี้
ได้ครับ
เหลือกล้องกลางลูกกล้องกลางกล้องกลาง
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
พี่นิ๊กกี้ก่อนอีกรูปนึง
ได้พี่
อ่ะ โอเค
พี่เกดมาออก YouTube อีกได้ไหม
แป๊บนึงพี่
มาออก YouTube อีกได้ปะ เหรอ ได้นะ ได้ได้ ได้ครับพี่
เป็นแฟนแล้วนะบอกได้เลยเลยเป็นแฟนแล้ว
อันนี้ผมไม่ค่อยชอบคนท่านี้มีแท็กเท่ไปเนี่ย มีท่าหล่อไป
นิ๊กกี้มานี่มานี่ลูก
เกสเป็นแฟน
ไปโปรโมทนี่
อ้าวแม่วงรวม
วงรวม
อะไรนะ
แม่